ผู้หญิงกับผู้ชายใช้skincare ด้วยกันได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ขึ้นกับลักษณะเฉพาะบุคคลไปอีกค่ะ เพราะว่าในคุณผู้ชายนั้นจะมีลักษณะโครงสร้างของผิวหนังที่แข็งแรงมากกว่าคุณผู้หญิงนะคะ และหนาค่ะ คือคุณผู้ชายเนี่ยหนากว่า หมายถึงหน้าผิวหน้าผิวตัวผิวอะไรด้วยนะคะ หนากว่าประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้ผิวแข็งแรงกว่า อย่างไรก็ตามนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ สามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะเฉพาะบุคคล ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเป็นเรื่องของหน้ามัน ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่มีใบหน้าที่มันมากนะคะ ก็จะต้องเลือกเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ลดความมันบนใบหน้า ในขณะที่ถ้าคุณผู้หญิงค่ะ หน้าเริ่มแห้งแล้วจะใช้ผลิตภัณฑ์เดียวกับคุณผู้ชายอันนี้ไม่ได้ แต่อย่างในผลิตภัณฑ์บางอย่างนะคะ เช่นเอ่อโฟมล้างหน้า สารให้ความสะอาดต่างๆเหล่านี้นะคะ ถ้าสมมติว่าหน้าของคุณเนี่ยไม่ได้แบบสกปรกสะสมหมักหมมอะไรมากมาย ทำงานอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้ร่วมกันได้เป็นต้น ดังนั้นนะคะ การที่จะเลือกผลิตภัณฑ์skincare จริงๆแล้วไม่อยากให้มองแค่เพศชายเพศหญิง แต่ให้กลับมามองว่าตัวคุณเนี่ยมีผิวหนังเป็นอย่างไรมากกว่าค่ะ